สถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัดระยอง เริ่มต้นจากสถานที่เล่นการพนัน ซึ่งคนที่เข้าไปนั้นเราถือว่าเป็นวงที่หนึ่ง แล้วต่อมาก็ขยายวงออกไป ไปสู่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือคนในครอบครัวหรือสถานที่ที่เขาไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด หรือสถานที่อื่นๆ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่สองที่เราตรวจพบ กลุ่มต่อไปก็คือการที่จะแพร่ขยายออกไปสู่คนข้างเคียงของกลุ่มที่สอง ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันในการป้องกันต่อไป ในการที่เราจะป้องกันนั้นก็ต้องขอความร่วมมือทุกคน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อระยอง ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านครับ ถ้าจำเป็นต้องออก ก็ต้องสวมหน้ากาก ต้องเว้นระยะห่าง ต้องหมั่นล้างมือ ต้องวัดอุณหภูมิ และที่สำคัญต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อที่เราจะได้ติดตามตัว ผู้ที่เกี่ยวข้องได้โดยรวดเร็ว ถ้าพวกเราร่วมกันทำงานทำได้อย่างนี้ ผมคิดว่าสถานการณ์โควิดของเราจะจบเร็วครับ